สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ หากผมได้มาใหม่ผมก็จะนำมาออกคลิปอย่างนี้นะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอเสนอ วัตถุมงคลที่เป็นของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ แห่งอีสานใต้ และมีอายุยืนยาวน่าจะมากที่สุดสำหรับชีวิตผมที่ได้ไปประสบพบผ่านมานะครับดูครับนะครับ นี่คืออ่านตามกล่องนะครับ นี่คือพระผงรูปเหมือนดวงเศรษฐีรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับ รุ่นแรกและรุ่นเดียว หลวงปู่ทองปภากโรนะครับ วัดบ้านคูบจังหวัดศรีสะเกษ ตอนที่ท่านสร้างนั้นอายุ 112 ปีนะครับ แต่เมื่อครั้งท่านมรณภาพนั้นท่านอายุ 115 ปีนะครับพี่ๆ115 ปีนะครับ ที่ผมได้มีโอกาส ผมก็เป็นคนมีบุญได้มีโอกาสไป กราบนมัสการท่านนะครับท่านเป็นพระที่เมตตามากนะครับ ตอนที่ผมไปกราบนั้นก็เป็นบุญและวาสนาของผมที่ ผมไปกราบท่านถัดจากนั้น หนึ่งวันท่านมรณภาพเลยนะครับ ถือได้ว่าผมเป็นอาจจะเป็นศิษยานุศิษย์ที่ได้ไปกราบท่านชุดสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ผมขอเล่าประสบการณ์ก่อนนะครับ ขอเล่าประสบการณ์ก่อนนะครับเป็นความรู้สึกที่แบบผมมีโอกาสได้ไปกราบพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวถึง 115 ปีนะครับพี่ๆ115 ปีนะครับ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ดาราชื่อที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ไปกราบนมัสการท่านนะครับ ถือได้ว่าท่านเป็นไม่ธรรมดานะครับเป็นพระที่มีเมตตาและก็มีบารมีอย่างยิ่งนะครับ หลวงปู่ทองนี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปกราบนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ คือผมออกเดินทางจากจังหวัดยโสธรไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปที่วัดบ้านคูบนะครับอำเภอกันทลมนะครับกันทรมนะครับภาษาศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษนี้จะมีชนพื้นเมืองอยู่4เผ่านะครับลาวเขมรเยอสวยนะครับ ก็จะเป็น แต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีภาษาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ท่านน่าจะเป็นสวยนะผมว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า เมื่อครั้งผมก็ไปกราบท่านนอนอยู่ที่กุฏิเจ้าวาดนะครับ ท่านอาพาธหนักแล้วนะครับคือท่านด้วยอายุสังขารที่มากนะครับ114 ปีในยุคในขณะนั้นนะครับ ผมได้เข้าไปกราบนะครับ ท่านอยู่ที่กุฏิเจ้าวาดนะครับ ท่านอาจารย์แปรนะครับท่านเป็นเจ้าวาด และผมก็ได้เข้าไปกราบท่านนะครับ ท่านถามผมนะครับ พูดเบามากนะครับ จะเดียจะโดยนะครับโอ้ยขนลุกครับพี่ๆดูครับขนอู้ดูครับ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ขนลุกนะครับ บอกว่าจะเดียจะโดยนะครับ ผมไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าพี่ที่ไปด้วยคือที่เป็นคนที่เป็นตากล้องของผมเนี่ยก็คนศรีสะเกษและเป็นเผ่าเขมรครับเขาฟังออกนะครับเขาก็แปลให้บอกว่าหลวงปู่ถามว่ากินข้าวกินน้ำมาหรือยังนะครับจะเดียจะโดยนะครับท่านว่าอย่างนั้นเลยนะครับท่านบอกว่าจะเดียจะโดย พูดเบามาก ผมก็ไปกราบแล้ว อิหยังก่อปู่นะครับผม <laughs> นะครับ ผมเป็นคนอีสานเนาะ ผมคนลาวเนาะ คนยโสนะ ผมก็ ฮึ อิหยังก่อปู่ ก็ <laughs> คือ อะ อะไรนะครับนะ ถ้าแปลนะ ก็ท่านก็หัวเราะนะ แล้วก็พูดมาอีกจะเดียจะโดยมาละ คนที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็แปลให้ว่า กินข้าวกินน้ำมาหรือยังนะครับ แล้วท่านก็พูดมาอีกนะ พูดเป็นภาษาส่วยนั่นแหละ บอกว่าถ้ายังไม่กิน อันนี้คือแปลมาแล้วนะครับ ถ้ายังไม่กิน อยู่ที่ศาลานะ ตอนเช้ามี ประมาณว่ามีข้าวจังหันเช้านะไหม อาหารเช้า ภัตตาหารเช้าเหลืออยู่ ไปกิน ประมาณนั้นนะครับ คือขนาดท่านอาพาธท่านก็แบบเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหานะว่ามาเนี่ยกินข้าวมากินน้ำมาหรือยัง ถ้ายังไม่กินไปที่ศาลานะ ประมาณนั้น นี่คือแปลออกมานะครับ ผม โอ้โห สุดซึ้งเลยจริงๆเลยนะครับ ท่านแบบยังเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหานะ ผมก็ไม่ได้คุยนานเนื่องจากท่านอาพาธนะ ผมก็รีบกลับออกมานะครับ แต่ว่าผมก็เป็นความโชคดีของผมที่เข้าไปกราบนมัสการท่านนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆ เดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ แต่ครั้งนี้ผมมีวัตถุมงคลของท่านหลายชิ้น แล้วอยากจะมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆหากจะสนใจนะครับ หากจะสนใจนะครับ ไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่ทองนะครับ เอาเข้าเรื่องก่อนเลยนะครับ วัตถุมงคลก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ความประทับใจครั้งนี้นะครับ ด้านหน้านี้เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลด้วยนะครับ วัดบ้านจานนะครับ นี่คือตะกรุดเงินทองนะครับ ตะกรุดเงินตะกรุดทอง เป็นกุศโลบายครับ ทำอะไรก็มีเงินมีทองนะครับ ชื่องามนามมงคลท่านก็ชื่อทองด้วยนะครับ หลวงปู่ทอง ปภากโรนะครับ ดูครับ เงินทองเป็นความหมายที่ดีมากนะครับ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ โอ้ย ผมขออภัยนะครับ ผมพูดอำเภอผิดนะครับ ท่านอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยง แต่ว่าไปทางอำเภอกันทรมนะครับ ผมไปทางอำเภอกันทรมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ มันอยู่ติดต่อเขตกันนะครับ อันนี้เป็นยันต์ดวง ดวงที่จะเป็นเศรษฐีนะครับ เศรษฐีรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณที่สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆ ดูครับ โอ้ย เหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับ เหมือนมากจริงๆ รายละเอียดเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยพุทธศิลป์แล้วก็พุทธคุณต้องเข้มขลังนะครับ พุทธคุณต้องเข้มขลังมากนะครับ ดูครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตะกรุดเงินทอง เงินทองนี้ก็คือความหมายว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ น่า ดวงเศรษฐีครับ ตะกรุดทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้นะครับ ตะกรุดทองคำแท้ เงินก็แท้นะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามจริงๆ ดูครับ นะครับ มีความสวยงามนะครับ เหมือนอย่างเช่นพี่ณเดชน์นะครับ ขนาดหลวงปู่มรณภาพแล้วก็ยังไปกราบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งท่านมีความศรัทธากับหลวงปู่ทองมากนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่คือความสวยงามของพระผงดวงเศรษฐีนะครับ หมายเลขนะครับ มีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ เขาทำละเอียดนะครับ นะครับ 284นะครับโอ้28เลขสวยอีกแล้วนะครับนะครับ28นะครับ28ครับพี่ๆ28ครับ28นะครับ28ครับสวยจริงๆครับ โอ้ยนะครับ นี่ครับ ปู่ทองนะครับโอ้สวยงามมากนะครับทุกวันนี้สรีระสังขารท่านก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดอยู่ในเจดีย์สามารถเข้าไปกราบได้ไปขอพรได้นะครับอายุยืนครับ115ปีครับสหธรรมิกของหลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานด้วยนะครับหลวงปู่หมุนนั้นท่าน109ปีนะครับสุดยอดจริงๆเกจิแห่งอีสานใต้นะครับ วันนี้นำมาเปิดแบ่งปันหากชอบทักกันเข้ามาได้ตะกรุดทองคำแท้ผมเปิดที่ 1,200 บาทนะครับเปิดที่ 1,200 บาทเป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับหากชอบทักกันเข้ามาเบอร์โทรตามช่องทางการติดต่อของผมนะครับพี่ๆนะครับ รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้บารมีหลวงปู่ทองปภากโร ปกปักรักษาคุ้มครองท่านขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองดังดวงเศรษฐีวัตถุมงคลในรุ่นนี้สวัสดีครับ